เมื่อโลกกลับเข้าสู่ยุคน้ำแข็งอีกครั้ง และได้ฆ่าชีวิตผู้คนบนโลกจนหมด เหลือเพียงแต่มนุษย์กลุ่มสุดท้าย ที่อาศัยอยู่บนรถไฟที่ไม่มีวันหยุดเท่านั้นที่รอดชีวิต และบนรถไฟแห่งนี้ก็ได้เกิดสังคมใหม่ มีการแบ่งแยกชนชั้น และริดรอนสิทธิของมนุษย์ ด้วยเหตุนี้จึงเกิดการปฏิวัติจากชนชั้นล่าง พวกเขาต้องฝ่ากองกำลังติดอาวุธจากท้ายขบวนเพื่อไปยังส่วนหน้า เพื่อยุติการแบ่งแยกชนชั้นนี้ แต่พวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ เราต้องไปตามลุ้นกันกับหนังที่มีชื่อว่า Snowpiercer ในปี 2014 เกิดเหตุการณ์ภาวะโลกร้อน นักวิทยาศาสตร์จึงผลิตสารทำความเย็นที่มีชื่อว่า CW7 ขึ้นมา และปล่อยขึ้นไปในชั้นบรรยากาศเพื่อลดภาวะโลกร้อน แต่ทว่าเพียงไม่นานหลังจากปล่อยสารนั้นขึ้นไป อุณหภูมิก็ลดฮวบ โลกได้กลายเป็นน้ำแข็ง ทุกชีวิตสูญสิ้น มนุษย์กลุ่มสุดท้ายเหลือรอดอยู่บนรถไฟพลังงานนิรันดร์ที่ไม่มีวันหยุด 17 ปีหลังจากนั้นบนรถไฟ พวกทหารได้นำอาหารมาให้กับคนที่อยู่ท้ายขบวน พวกเขานับดูจำนวนคนอยู่ทุกวัน เพื่อไม่ให้คนที่อยู่ท้ายขบวนแอบหนีไปส่วนหน้า แต่ทว่ากลับมีชายคนหนึ่งที่ไม่ยอมนั่งลงตามที่เจ้าหน้าที่สั่ง เขากำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่ พอเจ้าหน้าที่จี้หนักเข้าชายคนนั้นจึงยอมนั่งลง ซึ่งเขาคนนี้มีชื่อว่าเคอร์ติส เป็นหัวหน้ากลุ่มปฏิวัติ ส่วนเพื่อนของเขานั้นมีชื่อว่าเอ็ดการ์จากนั้นพวกเจ้าหน้าที่ก็ถามหาคนที่เล่นไวโอลินเป็น พวกเขาต้องการนำไปเล่นให้กับชนชั้นสูงในส่วนหน้าขบวน และมีชายแก่คนหนึ่งออกมา เขาอ้างว่าเขาเล่นไวโอลินเป็น เขาจะยอมไปเล่นให้ถ้าหากพาภรรยาของเขาไปด้วย แต่เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาทำร้ายภรรยาของเขาอย่างหนัก และจับตัวชายคนนั้นไป ตอนนั้นเอ็ดการ์ก็อยากจะสู้กับคนเหล่านั้น แต่เคอร์ติสก็ห้ามไว้ว่ามันยังไม่ถึงเวลาพอพวกเจ้าหน้าที่ออกไปทุกคนต่างเข้ามาหยิบอาหาร ซึ่งมันเป็นแท่งโปรตีนหนึบๆเหมือนเยลลี่ พวกเขารีบแจกจ่ายให้กัน ความเป็นอยู่ส่วนท้ายขบวนนี้ไม่ต่างจากนรก ตอนนี้เคอร์ติสกำลังตามหาของบางอย่างที่อยู่ในแท่งโปรตีน และมันก็ไปอยู่ในแท่งโปรตีนของทิมมี่เด็กน้อยวัย5 ขวบ ลูกชายของทันยาซึ่งอยู่ในกลุ่มปฏิวัติเช่นกัน เคอร์ติสต้องกล่อมอยู่นานกว่าที่ทิมมี่จะยอมแลกแท่งโปรตีนนั้นเมื่อได้มาแล้วทันยาก็ถามเคอร์ติสว่าถึงเวลาหรือยังที่จะบุกไปยังส่วนหน้า ฝั่งเคอร์ติสก็บอกไปว่ายังแต่ใกล้แล้ว เขาผ่าเอาของที่อยู่ข้างในแท่งโปรตีนออกมา พวกเขาเรียกมันว่าอักษรแดง มันเป็นข้อความที่สายของพวกเขาที่อยู่ส่วนหน้าแอบส่งมา เพื่อช่วยให้พวกเขาหาทางไปยังส่วนหน้าให้ได้ เคอร์ติสมอบมันให้กับกิลเลียม ชายผู้มีแขนขาเดียว ผู้อาวุโสสุดในส่วนท้ายขบวนนี้ ในข้อความนั้นเขียนชื่อคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่านำกุงมินซู เขาเกี่ยงเรื่องการรักษาความปลอดภัย ตอนนี้ถูกจับขังอยู่ในคุก เคอร์ติสบอกว่าเราต้องไปช่วยเขาออกมา เขาจะช่วยเปิดประตูให้เราไปยังส่วนหน้า และคุกที่ขังมินซูอยู่ห่างออกไป4โบกี้ และมีประตู3บานกั้นอยู่ ที่เคอร์ติสไม่ยอมนั่งตอนที่เจ้าหน้าที่เข้ามา ก็เพราะว่าเขากำลังนับว่ากี่วินาทีประตูทั้ง3บานจะปิดสนิท เขาบอกกับกิลเลียมว่าเรามีเวลา4วินาทีในการวิ่งไปยังโบกี้ที่4เพื่อช่วยมินซูออกมา และหากมินซูยอมช่วย พวกเราก็จะไปถึงหัวขบวน ครั้งนี้เราจะยึดเครื่องจักรแล้วฆ่าวิลฟอร์ดคนที่คุมหัวเครื่องจักรซะ กิลเลียมที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พูดอะไรต่อ คืนนั้นอยู่ๆพวกทหารก็เข้ามา พวกเขาให้นำเด็กออกมาข้างหน้า หญิงคนหนึ่งก็เข้ามาวัดความสูงของเด็กเหล่านั้น พวกเขาไม่รู้ว่าพวกทหารมาทำอะไร ธัญญาจึงซ่อนทิมมี่ลูกของเธอไว้ แต่ก็ไม่รอดสายตาของพวกนั้น ทหารได้เข้ามาจับตัวทิมมี่และซ้อมธัญญาอย่างหนัก หญิงคนนั้นก็วัดดูส่วนสูงทิมมี่ และก็เป็นความสูงที่พวกเขาต้องการพอดี พวกทหารจึงพาทิมมี่กับเด็กอีกคนออกไป พ่อของเด็กอีกคนเขามีชื่อว่าแอนดรู เขาได้ปารองเท้าไปใส่หญิงคนนั้นจนหัวแตก หญิงคนนั้นจึงรีบพาเด็กๆออกไป ส่วนแอนดรูที่ทำร้ายเจ้าหน้าที่เขาก็ถูกจับ พวกนั้นทาสารบางอย่างบนแขนของเขาและพูดว่าที่สูงแบบนี้ใช้เวลาแค่ 7 นาทีก็พอแล้ว จากนั้นก็ตั้งเวลาและยื่นแขนของแอนดรูออกไปข้างนอกรถไฟ แอนดรูก็ร้องลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวด และเมสันรัฐมนตรีก็ออกมาพูดว่า นี่คือรองเท้า นี่คือความยุ่งเหยิง ตั้งแต่เริ่มแรกตำแหน่งชั้นถูกกำหนดเอาไว้ด้วยตั๋ว ชั้น First Class ชั้นประหยัด และพวกที่ขึ้นฟรีอย่างพวกนาย ผู้โดยสารทุกคนต้องอยู่ในชั้นของตัวเอง รองเท้ามีไว้ใส่เท้า หมวกมีไว้ใส่หัว ฉันเป็นหมวกส่วนพวกนายคือรองเท้าจงจำไว้ เมื่อได้ยินแบบนั้นทุกคนต่างเงียบไม่ตอบโต้ใดๆ พอครบ 7 นาทีพวกนั้นก็นำแขนของแอนดรูเข้ามา แขนของเขากลายเป็นน้ำแข็ง และพวกนั้นก็ใช้ค้อนทุบเพื่อเป็นการทำโทษ แขนของแอนดรูแตกเป็นเสี่ยงๆ กิลเลียมที่เห็นแบบนั้นก็ทนไม่ไหว เขารีบลุกออกมาดูอาการของแอนดรู เคอร์ติสที่เห็นแบบนั้นก็ต้องเริ่มแผนการให้เร็วที่สุด คืนนั้นพวกเขาได้นำถังเหล็กมาต่อกันเป็นแถวยาวเพื่อทำอะไรบางอย่าง ทั้งหมดช่วยกันทำงานจนถึงเช้าของอีกวัน และแล้วพวกเจ้าหน้าที่ก็เข้ามากลุ่มนักปฏิวัติจึงต้องยืนบังเหล็กเหล่านั้นไว้ พอเจ้าหน้าที่เริ่มนับให้นั่งลงทีละแถวทีละแถว พวกเขาก็โวยวายเสียงดังไม่ยอมนั่งเพื่อเบ่งเบน เจ้าหน้าที่รีบเอาปืนออกมาขู่ แต่เคอร์ติสก็บอกกับกิลเลียมว่าปืนนั้นไม่มีกระสุน เพราะกระสุนใช้หมดในการปราบจลาจลเมื่อ 4 ปีก่อนแล้ว กิลเลียมก็ขอให้เคอร์ติสคิดดีๆ หากคิดผิดพวกเขาอาจจะตายกันหมด เคอร์ติสเลยตัดสินใจเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ เขาหยิบปืนเจ้าหน้าที่จ่อไปที่หน้าผากของเขาแล้วเหนี่ยวไกและปืนก็ไม่มีกระสุนจริงๆ พวกเขาจึงช่วยกันจัดการเจ้าหน้าที่ และเอาถังเหล็กไปวางขวางประตูไว้ จากนั้นก็ไล่จัดการเจ้าหน้าที่ทั้ง 4 โบกี้ กลุ่มนักปฏิวัติมีนักรบที่เก่งอยู่คนหนึ่งชื่อว่าเกร เขาไม่พูดแต่ว่องไว และเชี่ยวชาญในการต่อสู้มาก เขาจัดการเจ้าหน้าที่ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ได้อย่างง่ายดาย ในที่สุดกลุ่มปฏิวัติก็สามารถยึดโบกี้ที่เป็นคุกได้ เอ็ดการ์รีบเปิดประตู และมินซูก็นอนหลับอยู่ในนั้น เคอร์ติสจึงนำโครโนมมาให้มินซูดม ซึ่งโครโนนนั้นเป็นของเสียจากอุตสาหกรรม ติดไฟได้ง่าย เมื่อสูดดมมันจะเห็นภาพหลอน และนิยมนำมาเสพแทนยา มินซูนั้นติดมันอย่างงอมแงม เคอร์ติสนำโครโนนมาใกล้จมูกมินซู สักพักเขาก็ตื่น ใครถามอะไรเขาก็ไม่ตอบ และหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบทำเอาคนทั้งขบวนอึ้งไปตามๆกัน เพราะบุหรี่นั้นหมดไปจากโลก10 กว่าปีแล้ว พวกเขาต่างก็อยากสูบมันมาก เด็กน้อยที่ไม่เคยเห็นไม้ขีดไฟก็แอบจิกจากมินซูไป เคอร์ติสเลยยื่นข้อเสนอ หากมินซูช่วยเปิดประตูให้พวกเขา พวกเขาก็จะให้โครโนนกับมินซู มินซูเปิดประตูปล่อยหญิงอีกคนออกมา เธอมีชื่อว่าโยนาอายุ 17 เป็นลูกสาวของมินซู เขาบอกกับเคอร์ติสว่าลูกของเขาจะต้องไปด้วย และเขาขอโครโนน2ก้อนกับการเปิดประตูทุกๆ1บาน เคอร์ติสที่ไม่มีทางเลือกก็ต้องตกลง จากนั้นก็เริ่มเปิดประตูบานแรก มินซูงัดแผงวงจรออกมาและทำให้ประตูเปิด โยนาก็มองไปที่ประตูแล้วพูดว่าด้านหลังนั้นไม่มีใครเลย พอประตูเปิดก็ไม่มีใครจริงๆ เคอร์ติสเลยต้องให้โครโนนไป2ก้อน โยนาก็รีบหยิบมันมาดมอย่างชื่นใจ กลุ่มปฏิวัติเดินเข้าไปในโบกี้นั้น และพวกเขาก็ได้เห็นด้านนอกรถไฟเป็นครั้งแรก เพราะในขบวนที่พวกเขาอยู่นั้นปิดทึบหมด ทุกคนต่างดีใจพากันมองออกไปข้างนอก เมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยน้ำแข็ง สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ไม่ได้ มินซูก็เปิดประตูถัดไป และก็ได้มาเจอกับชายคนหนึ่ง เขาเคยอยู่ท้ายขบวนกับทุกคน แต่เขาถูกเลือกให้มาคุมเครื่องจักรในโบกี้นี้ ที่นี่คือที่ผลิตแท่งโปรตีนที่นำไปแจกจ่ายให้กับคนท้ายขบวน ชายคนนั้นผลิตออกมาให้ทุกคน กลุ่มนักปฏิวัติก็แย่งกันกินอย่างมีความสุข เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาได้กินคนละแท่งเท่านั้น เคอร์ติสจึงขึ้นไปดูว่าพวกนั้นเอาอะไรให้พวกเขากิน และเมื่อเขาเห็นก็แทบจะอ้วก เพราะแท่งโปรตีนนั้นทำมาจากแมลงสาบ เขาตกใจมากและไม่กล้าบอกใคร เคอร์ติสลงมาต่อว่าคนที่ผลิตโปรตีนนั้น และถามถึงเรื่องอักษรแดง ชายคนนั้นก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียน เพราะพวกทหารนำมันมาให้เขาใส่มันลงไปในแท่งโปรตีนเท่านั้น เคอร์ติสจึงเปิดอ่านอักษรแดงที่ยังไม่ได้ใส่ไปในแท่งโปรตีน และมีข้อความเขียนไว้ว่าน้ำ ถัดจากนี้ไปจะเป็นโบกี้ผลิตน้ำ กิลเลียมบอกกับทุกคนว่าเราไม่จำเป็นต้องไปถึงหัวขบวน แค่ยึดพื้นที่ผลิตน้ำได้ก็คุมการเจรจาได้แล้ว มินซูจึงรีบเปิดประตูต่อไป แต่ครั้งนี้เขาใช้เวลานานพอสมควร ระหว่างรอเคอร์ติสก็ถามกับโยนาว่า เธอมีตาทิพย์ใช่ไหม ทำไมเธอถึงรู้ว่าจะมีคนหรือไม่มีอยู่หลังประตู เธอมองเห็นภาพใช่ไหม เมื่อโยนาได้ยินแบบนั้นเธอก็รีบไปยืนจ้องที่หน้าประตูอีกครั้ง และเธอก็หันกลับมาพูดด้วยน้ำเสียงที่หวาดกลัวว่าอย่าเปิดมันนะ แต่มินซูก็กดเปิดมันไปซะแล้ว พอประตูเปิดพวกเขาก็ได้เจอกับชายฉกรรจ์อยู่เต็มโบกี้ พวกนั้นสวมหมวกปิดบังใบหน้า พร้อมกับอาวุธครบมือ ทั้งสองฝ่ายต่างยืนประจันหน้ากัน และพวกเขาก็เข้ามาสับกันแหลก ทั้งโบกี้อัดแน่นไปด้วยผู้คนที่กำลังห้ำหั่นกันอย่างเอาเป็นเอาตาย ต่างฝ่ายต่างก็สูญเสีย และแล้วพวกเจ้าหน้าที่ก็ออกมาประกาศว่า ตอนนี้รถไฟกำลังจะผ่านสะพานเยกาเทรินา เมื่อพวกเจ้าหน้าที่ได้ยินแบบนั้นต่างพากันนับถอยหลัง และรถไฟก็ข้ามสะพานนั้นไป พวกเขาต่างตะโกนพูดว่า Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่ เพราะรถไฟสายนี้วิ่งรอบโลก พอวิ่งครบหนึ่งรอบก็เป็นเวลา1 ปีพอดี ถึงแม้จะสู้กันแต่ก็ไม่พลาดที่จะฉลองปีใหม่ เจ้าหน้าที่ประกาศให้ทุกคนหมอบลง เพราะมีน้ำแข็งก่อตัวขวางทางรถไฟ รถไฟที่วิ่งด้วยความเร็วและเข้าชนกับน้ำแข็งอย่างจัง ก็เกือบทำให้รถไฟตกราง จังหวะนั้นมินซูก็ให้โยนาดูอะไรบางอย่างข้างนอกรถไฟนั้น และแล้วรถไฟก็ผ่านสะพานเยกาเทรีนาไปอย่างปลอดภัย เจ้าหน้าที่ประกาศกลับมาเป็นปกติ ทั้งสองฝ่ายก็จะเริ่มสู้กันอีกครั้ง รัฐมนตรีเมสันก็ออกมาประกาศว่าสุขสันต์วันผ่านสะพานเยกาเทรีนาพวกเจ้าอกตัญญูทั้งหลาย ถ้าไม่ใช่เพราะคุณวิลฟอร์ด พวกนายคงแข็งตายตั้งแต่ 18 ปีก่อนแล้ว แต่พวกนายตอบแทนเขาด้วยการเป็นอันธพาลใช้ความรุนแรง เคอร์ติสรีบปาขวานใส่ แต่โชคดีที่บอดี้การ์ดของเธอช่วยไว้ทัน เมสันเริ่มโมโหและสั่งคนของเธอสวมกล้องอินฟราเรด เคอร์ติสที่เห็นแบบนั้นก็ไม่เข้าใจ มินซูที่เคยอยู่ส่วนหน้ามาก่อนก็บอกไปว่า พวกนายซวยแล้ว หลังจากผ่านสะพานไปไม่นานก็จะเจอกับอุโมงค์ที่ยาวที่สุด พวกนั้นดับไฟบนรถไฟ และรถไฟก็วิ่งเข้าอุโมงค์ไป เคอร์ติสรีบสั่งให้ทุกคนถอย มินซูรีบพาโยนาไปซ่อน เมื่อความมืดมาถึงพวกเจ้าหน้าที่ก็ละเลงสังหารทุกคนอย่างโหดเหี้ยม กลุ่มนักปฏิวัติไม่มีทางสู้เลยเพราะมองไม่เห็น พวกเขาสูญเสียเยอะมาก เหล่าเจ้าหน้าที่เข้ามาสังหารอย่างไม่ปราณี เคอร์ติสจึงนึกได้ว่าเด็กคนหนึ่งแอบจิกไม้ขีดไฟของมินซูไป เขาจึงตะโกนบอกให้เด็กคนนั้นจุดไฟ เด็กคนนั้นก็จุดไฟจากท้ายขบวนแล้ววิ่งออกมา แอนดรูที่ถูกตัดแขนก็รีบหยิบไฟนั้นวิ่งไปต่อ จากนั้นกลุ่มปฏิวัติก็จุดไฟได้มากพอที่จะเห็นฝั่งตรงข้าม พวกเขามีมากกว่าจึงกลับมาได้เปรียบอีกครั้ง เมสันจึงจะรีบวิ่งหนี แต่เกลนักรบประจำกลุ่มปฏิวัติก็ขว้างมีดโดนขาของเธอ เคอร์ติสจึงจะวิ่งไปจับเมสัน แต่หนึ่งในบอดี้การ์ดของเมสันก็จับเอ็ดการ์เอาไว้และสั่งให้เคอร์ติสยอมแพ้ ตอนนั้นเคอร์ติสจะต้องเลือกแล้วว่าจะช่วยชีวิตเอ็ดการ์คนที่เขารักเหมือนน้อง หรือจะเดินหน้าต่อเพื่อทำภารกิจให้สำเร็จ สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเดินหน้าทำให้เอ็ดการ์ถูกบอดี้การ์ดคนนั้นสังหารไป เคอร์ติสวิ่งเข้ามาจับเมสันไว้และให้เธอสั่งยอมแพ้ เมสันก็ต้องทำตามที่เคอร์ติสบอก แต่ทว่าบอดี้การ์ดของเมสันก็วิ่งเข้ามาจะฆ่าเคอร์ติส โยนาที่เห็นแบบนั้นก็ช่วยจัดการไป และมันก็ทำให้บอดี้การ์ดคนพี่แค้นโยนามาก กลุ่มนักปฏิวัติเอาชนะได้ แต่ก็สูญเสียไปเยอะมาก เคอร์ติสทรุดลงกับพื้นที่สูญเสียเอ็ดการ์ไป กิลเลียมสั่งให้ผู้รอดชีวิตไปล้างเนื้อล้างตัว เพราะตอนนี้พวกเขายึดแหล่งน้ำได้แล้ว แอนดรูกับทันยาก็มาเค้นถามเมสันว่าพาลูกๆของพวกเขาไปไหน แต่เมสันก็ตอบไปว่าเธอไม่รู้ มีเพียงแต่คุณบิลฟอร์ดเท่านั้นที่รู้ เคอร์ติสบอกว่าจะปิดการส่งน้ำจนกว่าจะได้เจรจากับวิลฟอร์ด แต่เมสันก็ตอบมาว่าน้ำมาจากส่วนหน้า กันชนรถไฟทลายหิมะและเปลี่ยนเป็นน้ำ น้ำไหลเข้ามาจากส่วนหน้า ถึงแม้นายจะคุมที่นี่แต่พวกนั้นก็ยังมีน้ำใช้อยู่เหมือนเดิม เคอร์ติสเอเวอเรสต์คุณบิลฟอร์ดรู้จักนายดี เขาจับตาดูนายอยู่ แต่เสียดายที่นายช่วยเพื่อนของนายไว้ไม่ได้ เมื่อเคอร์ติสได้ยินแบบนั้นก็เริ่มฟิวส์ขาด และจะเข้ามาฆ่าเมสัน เมสันเลยขอชีวิตแลกกับการพาเคอร์ติสไปยังส่วนหน้า คืนนั้นกิลเลียมก็ถามเคอร์ติสไปว่ายังอยากจะไปต่ออีกหรอ แค่นี้นายก็มาไกลกว่านักปฏิวัติคนอื่นแล้วนะ แต่เคอร์ติสก็ตอบไปว่าจะยืนได้10โบกี้หรือ20ก็ไม่สำคัญ หากยังไปไม่ถึงเครื่องจักรพวกมันจะหาทางโจมตีเรา เราต้องถอดรากถอนโคนพวกมัน กิลเลียมก็พยายามจะให้เคอร์ติสหยุดแค่นี้ แต่เคอร์ติสก็ยังยืนยันว่าจะไปต่อ กิลเลียมจึงบอกเขาไปว่าเมื่อไปเจอวิลฟอร์ดอย่าปล่อยให้เขาพูดจงฆ่าเขาซะ เช้าวันต่อมามีพวกเขาเพียงไม่กี่คนที่จะเดินทางไปยังส่วนหน้า ฝั่งกิลเลียมกับคนที่เหลือจะรักษาแหล่งน้ำเอาไว้ มินซูก็เปิดประตูถัดไป โบกี้นี้เป็นโบกี้สำหรับปลูกผักผลไม้ มีผักและผลไม้มากมายที่ปลูกเอาไว้ให้กับคนส่วนหน้า มินซูนำดินมาให้โยนาดู เพราะเธอนั้นเกิดบนรถไฟไม่เคยเห็นดินมาก่อน ถัดจากนั้นก็เป็นอควาเรียมขนาดย่อ มีปลาสายพันธุ์ต่างๆ มากมาย ที่มีไว้ให้คนส่วนหน้ากิน ทุกคนที่เห็นต่างก็อึ้ง ที่คนส่วนหน้านั้นได้อยู่ดีกินดี ต่างจากพวกเขาที่ได้กินแต่แท่งโปรตีนตลอด เมสันพาทุกคนไปกินซูชิที่มีไว้เสิร์ฟแค่ปีละ2 ครั้งเท่านั้น พวกเขาต่างกินกันอย่างอร็ดอร่อย แต่เคอร์ติสนั้นเขายิ่งมองเห็นความเหลื่อมล้ำ เขาจึงไม่ให้เมสันกินซูชิ แต่ให้กินแท่งโปรตีนแทน เมสันที่ไม่มีทางเลือกจึงจำเป็นจะต้องกินแท่งโปรตีนนั้น หลังจากผ่านโซนปลาก็มาถึงโซนสัตว์บก มีทั้งเนื้อหมูและไก่แช่อยู่ตามโบกี้นั้นเต็มไปหมด ถัดจากนั้นก็มาถึงโซนที่เป็นโรงเรียน ธัญญากับแอนดรูต่างวิ่งไปหาลูกของพวกเขา แต่ก็ไม่เจอ ทั้งสองจึงเอารูปให้เด็กเหล่านั้นดู และเด็กคนหนึ่งก็บอกว่าเคยเจอ เจ้าหน้าที่เคยพาทั้งสองผ่านมาทางนี้ ส่วนครูก็เปิดวิดีโอให้เด็กๆดู มันเป็นประวัติของวิลฟอร์ด ผู้สร้างรถไฟแห่งนี้ เขาสร้างเส้นทางรถไฟรอบโลก มีความยาวมากถึง 438,000 กิโลเมตร วนครบหนึ่งรอบก็เป็นเวลา1 ปีพอดี เครื่องจักรอยู่ได้ด้วยตนเองไม่มีวันหยุด เด็กๆต่างชื่นชมคุณวิลฟอร์ด เคอร์ติสแทบไม่อยากจะเชื่อว่านี่จะเป็นรถไฟขบวนเดียวกันกับที่เขาเคยอยู่ ครูให้เด็กๆมองออกไปนอกรถไฟแล้วบอกว่าเมื่อ 15 ปีก่อนมีคนหนีออกไปจากรถไฟแห่งนี้ แต่พวกเขาก็ไปได้แค่นั้นและเสียชีวิต ร่างของพวกเขาแข็งอยู่บนหิมะ ซึ่งมินซูก็ให้โยนาดูไว้เช่นกัน จากนั้นของขวัญปีใหม่จากคุณบิลฟอร์ดก็มาถึง เจ้าหน้าที่ได้แจกไข่ให้กับทุกคนทั่วรถไฟ แม้แต่คนที่ปักหลักอยู่ที่แหล่งน้ำก็ได้ด้วย แต่ของเคอร์ติสนั้นกลับมีอักษรแดงซ่อนอยู่ เขารีบเปิดมันดูทันที และมันเขียนเอาไว้ว่าเลือด จากนั้นเจ้าหน้าที่ที่มาแจกไข่ก็ยิงกราดใส่กลุ่มปฏิวัติที่รักษาแหล่งน้ำ ครูหญิงคนนั้นก็หยิบปืนขึ้นมายิงจนแอนดรูเสียชีวิต เกรจึงรีบปามีดฆ่าครูคนนั้น ส่วนกลุ่มปฏิวัติที่แหล่งน้ำก็โดนยิงตายจนเกลี้ยง พวกมันจับกิลเลียมและฉายภาพมาให้เคอร์ติสดู บอดี้การ์ดคนนั้นก็ยิงกิลเลียมทันที เคอร์ติสแค้นมาก พวกมันมีปืนที่มีกระสุนอยู่หลายกระบอก และมุ่งหน้าตามหลังพวกเคอร์ติสมา เคอร์ติสที่แค้นมากก็เดินไปหยิบปืนขึ้นมายิงเมสันทิ้งทันที จากนั้นพวกเขาก็เดินหน้าต่อ พวกเขาผ่านไปโบกี้แล้วโบกี้เล่า มีทั้งห้องสมุด คลินิกหมอฟัน ร้านตัดสูท ร้านเสริมสวย และร้านอาหารที่หรูหรา ผู้คนชั้น first class ต่างใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ส่วนพวกเจ้าหน้าที่ก็ตามมาจนถึงที่โรงเรียน ตอนนั้นรถไฟก็ได้เข้าโค้งพอดี บอดี้การ์ดคนนั้นก็พยายามจะฆ่าโยนา เขารีบกราดกระสุนใส่ทันที บอดี้การ์ดคนนั้นกับเคอร์ติสก็รัวกระสุนใส่กันจนหมดแม็ก บอดี้การ์ดคนนั้นแค้นมากและรีบวิ่งตามไป จนในที่สุดก็ตามมาทัน พวกเคอร์ติสเข้าไปหลบในโบกี้ซาวน่า แต่พวกนั้นก็ตามเข้าไป บอดี้การ์ดคนนั้นยิงมั่วจนทำให้ผู้โดยสารส่วนหน้าตาย และโดนต่อว่าจากเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ แต่เขาก็ฆ่าเจ้าหน้าที่เหล่านั้นทิ้งหมด เขามุ่งเป้าไปที่โยนาคนที่ฆ่าน้องชายของเขา เกรออกมาปามีดใส่และสู้กับบอดี้การ์ดคนนั้น ในขณะที่เคอร์ติสก็ไม่กล้ายิง เพราะกลัวจะโดนเกร แต่เกรก็โดนมันซัดจนสลบไป เขาหยิบปืนขึ้นมายิงสวนเคอร์ติส จนเคอร์ติสบาดเจ็บ ทันย่าก็รีบออกมาช่วย แต่ก็โดนยิงไปเต็มๆ เคอร์ติสจึงออกมาซัดตัวต่อตัว แต่ก็เอาชนะไม่ได้ เขาโดนซัดจนสลบไป เกรรีบเข้ามาสู้กับบอดี้การ์ดคนนั้นอีกครั้ง แต่ก็โดนบอดี้การ์ดคนนั้นฆ่าในที่สุด เมื่อบอดี้การ์ดคนนั้นจัดการทุกคนจนอยู่หมัดแล้ว มันก็เดินหน้าตามหาโยนาต่อ และก็ได้สู้กับมินซู มินซูซัดมันจนร่วงและรีบเข้าไปซ้ำ โยนาก็จะใช้มีดแทง แต่มินซูก็ไม่ยอมให้โยนาทำ เคอร์ติสก็รีบเอามีดแทงไปที่ท้องของบอดี้การ์ดคนนั้น จนมันนอนแน่นิ่งไป ส่วนทางธัญญานั้นเธอเจ็บหนักมากไปต่อไม่ไหว จึงขอให้เคอร์ติสตามหาลูกของเธอ จากนั้นเธอก็สิ้นใจ ตอนนี้พวกเขาเหลือกันแค่ 3 คนเท่านั้น คือเคอร์ติส มินซู และโยนา ทั้ง 3 ก็มุ่งหน้าต่อไป จนมาถึงโบกี้ที่เป็นผับ มินซูกับโยนาก็ไล่กวาดเอาโครโนนแถวนั้นไปจนเกลี้ยง โยนาดื่มอย่างหนัก แถมทั้งสองยังเอาเสื้อผ้าของพวกนั้นไปด้วย จนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงหัวเครื่องจักร หลังประตูนั้นคือห้องของวิลฟอร์ด เคอร์ติสสั่งให้มินซูเปิดประตู แต่มินซูก็ยังถามหาโครโนนค่าจ้างของเขาอยู่ เคอร์ติสเริ่มทนไม่ไหวและเอาโครโนนโยนให้มินซูจนหมด เขาตะโกนสั่งให้เปิดประตูอยู่อย่างเดียว มินซูที่เห็นแบบนั้นจึงรีบดึงสติเคอร์ติส เขาโยนบุหรี่มวนสุดท้ายของโลกให้เคอร์ติสสูบเพื่อจะใจเย็นลง เมื่อเคอร์ติสใจเย็นลงแล้วเขาก็ถามมินซูไปว่านายเคยไปส่วนท้ายขบวนบ้างไหม รู้ไหมว่าด้านหลังเป็นยังไงตอนที่ขึ้นรถไฟมาใหม่ๆ เคอร์ติสก้มหน้าลงแล้วพูดว่าเราอาจจะไม่ได้หนาวตาย แต่เราไม่เคยมีความสุขเลย ทหารของวิลฟอร์ดมาชิงทุกอย่างของเราไป ในตู้เหล็กนั่นมีคนเป็นพัน แต่ไม่มีน้ำไม่มีอาหาร เขาพูดทั้งน้ำตาว่าแค่เดือนเดียวพวกเราก็เริ่มกินคนป่วย รู้ไหมว่าฉันเกลียดตัวเองตรงไหน ฉันรู้ว่าเนื้อมนุษย์รสชาติเป็นยังไง เนื้อทารกอร่อยที่สุด เขาร้องไห้อย่างหนัก มินซูที่เห็นแบบนั้นก็เข้าใจเคอร์ติส ส่วนโยนาก็เมาจนหลับไป เคอร์ติสเล่าต่อว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเธอพยายามซ่อนลูกเอาไว้ มีผู้ชายหลายคนพร้อมมีด พวกเขาฆ่าเธอและแย่งเด็กมา และมีชายแก่คนหนึ่งเดินออกมาและขอมีดจากคนอื่น ทุกคนต่างคิดว่าเขาจะเป็นคนลงมือฆ่าเด็ก แต่เขากลับใช้มีดตัดแขนของตัวเอง เขาพูดขึ้นว่ากินซะถ้าหิวนักละก็ และปล่อยเด็กไป มินซูถึงกับอึ้งกับสิ่งที่เกิดกับท้ายขบวน เคอร์ติสเล่าต่อว่าฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อน รู้ใช่ไหมว่าชายแก่คนนั้นเป็นใคร มินซูก็พยักหน้า เพราะคนคนนั้นก็คือกิลเลียมนั่นเอง ส่วนเด็กคนที่รอดชีวิตนั้นก็คือเอ็ดการ์ เคอร์ติสร้องไห้อย่างหนักและพูดว่า ส่วนฉันคือชายถือมีด ฉันเป็นคนฆ่าแม่เอ็ดการ์ เขาร้องไห้อย่างหนักและพูดว่า มีหลายคนที่ยอมตัดแขนขาตัวเองให้คนอื่นกิน ฉันก็อยากจะทำ ฉันพยายามแล้ว แต่ก็ทำไม่ได้ นานเป็นเดือนกว่าที่ทหารของวิลฟอร์ดจะนำแท่งโปรตีนมาให้ทุกคนกิน เพราะเหตุนี้เคอร์ติสจึงอยากจะฆ่าวิลฟอร์ดมาก มินซูที่ได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจเคอร์ติส เขาเลยพูดขึ้นว่าฉันก็อยากจะเปิดประตู แต่เป็นประตูบานนั้น เขาชี้ไปที่ประตูทางออกรถไฟ มินซูพูดต่อว่าเรามาช่วยกันเปิดมันและออกไปจากนรกนี่กันเถอะ ตอนที่รถไฟผ่านสะพานเยกาเทรีนา มีอยู่อย่างหนึ่งที่ฉันมองดูอยู่ทุกปี ใต้หิมะตรงนั้นมีซากเครื่องบินตกอยู่ 10 ปีก่อนฉันเห็นแค่ส่วนหางเท่านั้น แต่ปีนี้ฉันเห็นมันเกือบทั้งลำ แสดงว่าน้ำแข็งเริ่มละลายแล้ว เคอร์ติสก็ไม่เชื่อเขาจึงพูดไปว่า นายคงสูดโครโนนสารติดไฟนั้นมากเกินไป มันทำลายสมองนายแล้ว มินซูเอาโครโนนที่เก็บไว้ออกมาแล้วปั้นมันเป็นก้อน เพราะมันเป็นสารที่ติดไฟได้ง่าย ที่เขาเก็บมันไว้ไม่ใช่เอาไว้สูบ แต่จะเอามาทำเป็นระเบิดเพื่อระเบิดประตูต่างหาก เขาวางแผนมาหมดแล้ว แม้แต่เสื้อผ้ากันหนาวเขาก็เอามาจากผับ เมื่อปั้นเสร็จเขาได้เอาไปติดไว้ที่ประตูและขอไม้ขีดจากเคอร์ติส แต่เคอร์ติสก็ไม่ยอมให้ ขณะที่ทั้งสองเถียงกัน หญิงคนหนึ่งก็ได้ออกมาจากห้องวิลฟอร์ดและยิงมินซูทันที จากนั้นเธอก็หยิบโครโนนออกและพูดกับเคอร์ติสว่าคุณวิลฟอร์ดเชิญนายไปกินดินเนอร์ด้วย เคอร์ติสที่อยากจะฆ่าวิลฟอร์ดอยู่แล้วก็ตามเข้าไป ในที่สุดเคอร์ติสก็ได้เจอกับวิลฟอร์ดตัวเป็นๆ วิลฟอร์ดพูดขึ้นว่าได้เจอตัวจริงสักทีอยากเจอมานานแล้ว รถไฟนี้คือระบบนิเวศแบบปิด เราต้องรักษาสมดุลไว้ อากาศแหล่งน้ำแหล่งอาหาร และจำนวนประชากร เพราะแบบนี้เจ้าหน้าที่จึงต้องนับจำนวนคนส่วนท้ายขบวนตลอด หากจำนวนประชากรเยอะเกินก็จะต้องกำจัดทิ้ง แต่อยู่ๆจะฆ่าเลยก็ไม่ได้ จึงต้องสร้างสถานการณ์ให้คนท้ายขบวนก่อกบฏ และเข้าไปจัดการลดประชากรในครั้งเดียววิลฟอร์ดพูดขึ้นว่าที่จริงแล้วการกบฏของนายคนจบที่อุโมงค์เยกาเทลีนาไม่คิดเลยว่านายจะใช้คบเพลิง ฉันกับกิลเลียมไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ เมื่อเคอร์ติสได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากบิลฟอร์ดจึงบอกความจริงว่าอันที่จริงแล้วเขากับกิลเลียมนั้นเป็นเพื่อนกัน คนหนึ่งทำงานส่วนท้ายอีกคนทำงานส่วนหัว เพื่อให้รถไฟอยู่ในสมดุล แต่เนื่องจากที่เคอร์ติสมาไกลกว่าที่วางแผนไว้ กิลเลียมจึงต้องรับโทษในความผิดพลาด เมื่อเคอร์ติสรู้ความจริงแบบนั้นก็ช็อกจนพูดอะไรไม่ออก จากนั้นบิลฟอร์ดก็ได้โทรหาลูกน้องของเขาที่อยู่ส่วนท้ายขบวน และสั่งฆ่าคนส่วนท้ายให้หมด ให้เหลือไว้แค่ 18 คนเพื่อฉลอง 18 ปีของรถไฟ ลูกน้องของเขาก็ทำตามคำสั่ง เคอร์ติสก็ทนไม่ไหวและอยากจะฆ่าวิลฟอร์ดมาก แต่ก็ถูกปืนจี้อยู่เลยทำอะไรไม่ได้ ส่วนด้านนอกโยนาก็ส่างเมา เธอรีบไปดูอาการของมินซู และแล้วผู้คนในผับก็จะเข้ามาทำร้ายทั้งสอง มินซูยืนป้องกันอยู่บนสะพานและให้โยนาเปิดประตู ส่วนวิลฟอร์ดก็เรียกเคอร์ติสไปดูหัวเครื่องจักรแล้วพูดว่า นายเห็นไหม มันจะทำงานแบบนี้ชั่วนิรันดร์ เคอร์ติสตอนนี้เขาสับสนมากไม่รู้จะทำยังไงต่อ วิลฟอร์ดเอาอักษรแดงมาให้เขาและพูดว่า ฉันเป็นคนเขียนมันเอง ฉันเขียนให้นายรับไปสิ เคอร์ติสก็รีบเปิดดู และมันเขียนว่ารถไฟ วิลฟอร์ดพยุงเขาลุกขึ้นและพูดว่า ฉันแก่แล้วฉันอยากจะให้นายรับช่วงต่อ มันเป็นสิ่งที่กิลเลียมต้องการ ตอนนี้นายเป็นผู้นำของมวลมนุษย์แล้ว หากขาดนายมนุษย์ก็สูญสิ้น ฝั่งเคอร์ติสที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาได้แต่ร้องไห้สับสน ส่วนทางด้านนอกบอดี้การ์ดคนนั้นก็ยังไม่ตาย และเดินเข้ามาหามินซู โยนาก็สามารถเปิดประตูได้สำเร็จ และจัดการหญิงรับใช้วิลฟอร์ดไปได้ เธอหยิบปืนยิงใส่บอดี้การ์ดคนนั้นจนหมดแม็ก แต่ก็ไม่โดนสักนัด มินซูสั่งให้เธอเอาโครโนนไปติดที่ประตู และไปเอาไม้ขีดไฟจากเคอร์ติส โยนาก็ทำตามที่พ่อเธอสั่ง และวิ่งเข้าไปเอาไม้ขีดจากเคอร์ติส แต่เคอร์ติสที่กำลังสับสนอยู่ก็ไม่ยอมให้ โยนาที่รู้สึกถึงอะไรบางอย่างอยู่ใต้พื้น เธอจึงพยายามจะเปิดมันออก เคอร์ติสที่เห็นแบบนั้นจึงรีบมาช่วย และทั้งสองก็ได้เห็นทิมมี่ลูกของทันยาที่ถูกจับตัวมา เขากำลังทำงานกับเครื่องจักรอยู่ วิลฟอร์ดจึงรีบอธิบายว่าพื้นที่นั้นมีแต่คนตัวเล็กมากๆเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้ เครื่องจักรอาจจะทำงานไม่หยุดก็จริง แต่อะไหล่ส่วนนั้นได้หมดไปแล้ว จึงต้องใช้แรงงานคนแทน โชคดีที่คนส่วนท้ายผลิตเด็กออกมาตลอด เคอร์ติสที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่พอใจมาก เขาเข้ามาชกวิลฟอร์ดทันที จากนั้นก็ต้องหาทางช่วยทิมมี่ออกมา เครื่องจักรทำงานไม่มีวันหยุด เคอร์ติสเลยตัดสินใจสละแขนของเขาเพื่อหยุดเครื่องจักร และเอาไม้ขีดให้โยนา เคอร์ติสพยายามดึงทิมมี่ออกมา แต่ทว่าเครื่องจักรกลับมีบางอย่างโผล่ออกมา และลูกของแอนดรูก็เดินหน้านิ่งเข้าไปในหัวเครื่องจักรนั้น เคอร์ติสช่วยทิมมี่ออกมาได้สำเร็จ แต่เขาก็เสียแขนไปหนึ่งข้าง ส่วนโยนาก็จุดไฟได้สำเร็จ เธอรีบวิ่งกลับเข้ามาในห้อง มินซูก็พยายามจะปิดประตูแต่ก็ปิดไม่ได้ เขากับเคอร์ติสจึงวิ่งเข้ามาโอบกอดโยนากับทิมมี่เอาไว้เพื่อไม่ให้โดนแรงระเบิด และแล้วโครโนนก็ระเบิดขึ้น แรงสั่นสะเทือนทำให้หิมะถล่มเข้ามาชนกับรถไฟจนตกรางและแตกเป็นสิ่งเสี่ยง หลังจากที่วิ่งไม่หยุดมานาน 18 ปี สุดท้ายมันก็หยุดลง โยนาตื่นขึ้นและเรียกมินซูกับเคอร์ติส แต่ทั้งสองก็ไม่รอด เหลือเพียงแต่เธอกับทิมมี่ ทั้งสองค่อยๆเดินออกมาจากรถไฟ และพวกเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ โยนาร้องไห้ดีใจเพราะพ่อของเธอนั้นพูดถูก ตอนนี้ข้างนอกสามารถอยู่ได้แล้ว และเธอยังเห็นหมีขั้วโลกเดินอยู่บนภูเขา ยิ่งทำให้เธอมั่นใจเป็นสองเท่า และหนังก็ตัดจบลง ธรรมชาติว่าโหดร้ายแล้ว แต่มนุษย์ด้วยกันเองโหดร้ายยิ่งกว่า สนุกกันไหมครับกับหนังที่มีชื่อว่า Snowpiercer เรื่องราวของคนที่ดิ้นรนเอาชีวิตรอด จากการเอาเปรียบของคนอื่น เพื่อนๆดูแล้วรู้สึกยังไง ช่วยคอมเมนต์เข้ามาบอกผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ